คือกิ้งก่าบินนะครับนี่ น้องไม่ได้ตายนะครับนะ ไม่ได้ตายแต่เขาทำเงียบนะไหนขอดูไข่หน่อย นี่ เดี๋ยวผมจะให้ดู เราก็นึกว่าตาย อึ๊บเขากำลังวางไข่นะครับดู อันนี้คือกิ้งก่าบินนะครับมีปีกนะโอ้ย ขอโทษหลายๆเด้อเอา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  เอา เอาอยู่นี่แหละ ไม่ต้องไปไหน ขอโทษเด้อ ตอนนี้เขามาไข่อยู่กลางถนนนะครับถนนเดินไปสวนนะครับเราจะทำยังไงครับ แค่ทำไม้แบบนี้นะครับนะไม่ให้คน เดินมาเหยียบตรงนี้นะครับนะ ทำได้แค่นี้เราก็ไปนะครับ เห็นไหม อยู่ตรงถนนพอดีผมก็ไม่เคยเห็นกิ้งก่ากำลังออกไข่นะครับโดยเฉพาะกิ้งก่าบินนะครับ